เดี๋ยวจะมาสอนถ่ายรูปหรือเปล่า
นี้ค่ะ ไม่ใช่ค่ะจะสอนเก็บรูปค่ะรูปสวยๆที่เรามี
อืม เก็บรูป
ครับ
เนี่ยค่ะ
ครับ
จะเป็นยังไงนะคะเป็นอย่างนี้ไปดูกันค่ะ
ติดตามชมครับ
ช่วงโชว์รีวิววันนี้นะคะเราจะมาทำกรอบรูปแห่งความทรงจำค่ะอุปกรณ์ที่จะใช้นะคะมีดังนี้เลยค่ะ วิธีทำนี่ง่ายมากเลยนะคะเราก็ใช้กรอบรูปนะคะที่เรามีอยู่ที่บ้านนะคะอาจจะเป็นกรอบรูปที่สีที่เราไม่ชอบนะคะอาจจะเป็นสีทองเราก็อย่างแรกเลยนะคะนำมาพ่นสีค่ะอย่างวันนี้นะคะเกตพ่นเป็นสีขาวอย่างนี้ค่ะสิ่งที่ทำต่อไปนะคะคุณนำแม็กเนี่ยค่ะแม็กอย่างนี้นะคะ แกะออกมาหนึ่งตัวเท่านั้นนะคะแล้วก็ใส่ลงไปหรือเป็นตะปูก็ได้ค่ะตะปูก็ง่ายนะคะแค่เจาะลงไปค่ะแถวนี้เราใช้เป็นแม็กนะคะก็อย่างที่เห็นนี้นะคะเป็นแม็กยิมเข้าไปนะคะเหลือที่ไว้นะคะสำหรับผูกลวดทั้งสองด้านค่ะเกดก็จะพับด้านข้างนะคะให้เป็นตัวเกี่ยวที่จะไปเกี่ยวกับแม็กนะคะเพื่อที่จะเป็นขึงเหมือนรางตากผ้าเลยนะคะเป็นราวตากผ้าง่ายๆเนี่ยแหละค่ะเกี่ยวไว้ด้านข้างนะคะ เราก็จะได้เป็นรางนะคะเป็นราวตากผ้านะคะจริงๆแล้วคือราวแขวนรูปนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ใช้ไม้หนีบผ้าค่ะเราก็เลือกรูปต่างๆที่เราชอบนะคะแล้วก็นำมาหนีบเข้าไว้นะคะกับไม้หนีบผ้าธรรมดานี้แหละค่ะแต่ก็อยากจะเพิ่มความเก๋ให้นะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะมีนาฬิกาปลุกหรือนาฬิกาที่ไม่ใช้แล้วนะคะก็นำมานะคะแล้วก็มาแขวน คือด้านหลังเนี่ยนะคะเราก็ใช้ลวดค่ะ แล้วก็แขวนเจ้านาฬิกาตัวนี้นะคะกับกรอบรูปของเราค่ะเราก็สามารถนำมาประกอบนะคะให้เป็นส่วนหนึ่งของดีไซน์นะคะกับกรอบรูปแห่งความทรงจำค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับว่าเพียงแต่ว่าเรามีไอเดียนะครับของที่อาจจะดูเหมือนแบบของเก่าๆไม่ค่อยมี
ค่ะ
ครับ
ค่าแล้วเนี่ยก็สามารถกลับมาดูทันสมัยนะครับนี่อารมณ์มันเป็นวินเทจเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ
อี คิว นะ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับโครงการบ้านกลางเมืองลาดพร้าวร้อยหนึ่งโดย
ครับ
เอ พี นะครับเรียกว่าบรรยากาศเนี่ยร่มรื่นและสวยงามมากทีเดียวครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วถ้าจะติดตามนะคะโครงการดีๆจาก เอ พี ได้นะคะที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ขีดไทย ดอท คอม ค่ะ
ขอบคุณนะครับเสื้อผ้าสวยๆ ให้พวกเราได้ใส่กันนะครับจาก
ครับ
Armani Exchange นะครับผมซี
ครับ
พี เอส Chap ครับผมแล้วก็ Just Paul ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นะครับและสำหรับสัปดาห์หน้าครับคุณผู้ชมครับเรามาดูโจทย์กันนะครับว่าบ้านที่อยู่กันสี่คนเนี่ยนะครับมีลูกชายกับลูกสาวเนี่ยที่โตขึ้นของเยอะขึ้นมาก
ค่ะ
ใช่
ขึ้น
โอ
ครับผมเปลี่ยน้ไวนะฮะ
มากขึ้นเราจะมาจัดกันยังไงนะครับ
ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราต้องลากันไปก่อนค่ะกับสถานที่สวยๆอย่างนี้นะคะวันนี้สวัสดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ